วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มินนะคะ จากเพจ M DOG STORY นะคะ วันนี้มินก็มากับเจ้านี้ <laughs> ก็คือน้องหนูเมอราฟนี่เองนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเมอราฟนะคะ ก็คือตั้งแต่ทำเพจมาก็มีแต่คลิปเมอราฟใช่ไหมคะ ไม่มีการพูด <laughs> ก็ไม่ได้มีการมาแนะนำตัวให้น้องอ่ากับน้องเลยนะคะว่าน้องเป็นสายพันธุ์อะไรสีอะไรอะไรยังไงทำไมนั่งนิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มินนะคะ จากเพจ M DOG STORY นะคะ และน้องอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือน้องเมลาฟนะคะ จากเพจ M DOG STORY อีกเหมือนกันนะคะ แอดมินเพจของเราเองนะคะ วันนี้มินก็พาเมลาฟนะคะ มาแนะนำกับเพื่อนๆนะ หันหาเพื่อนๆหน่อยสิคะ หันหาเพื่อนๆหน่อยเนาะ <laughs> นี่นะคะเมลาฟนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเมลาฟนะคะ เมลาฟเป็นสุนัขพันธุ์ chihuahua นะคะ เป็นลักษณะขนยาวนะคะ สี white choc นะคะ มีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ อายุของเมลาฟนะคะอยู่ที่หนึ่งปีแปดเดือนนะคะ เห็นตัวจิ๋วๆแบบนี้จะสองขวบแล้วนะคะ และก็น้ำหนักเนาะ พูดถึงน้ำหนักกันบ้างดีกว่า น้ำหนักของเมลาฟเห็นตัวจิ๋วๆแค่นี้ หัวเนี่ยเท่ากำปั้นมิ้น เออ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ไซส์กำลังดี น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลนะคะ เห็นตัวจิ๋วแบบนี้ น้ำหนัก สองจุดสี่ กิโล อ่ะ นอนไปก่อนลูก เพราะว่าเป็นเวลากำลังนอนของเขา <laughs> นะคะ เมลาฟมีนิสัยที่น่ารักนะคะ เลี้ยงง่าย สอนง่ายนะคะ ไม่ขี้กลัว เป็นหมา friendly มากๆเลย ชอบเล่น ชอบอยู่กับเพื่อนๆที่เป็นน้องหมาด้วยกันนะคะ แล้วก็ชอบอยู่กับคนด้วยนะคะ ขี้อ้อนนะคะ ขี้อ้อนเนี่ยก็จะอ้อนเป็นบางเวลานะ อาจจะอ้อนคุณแม่ในช่วงที่อยากจะกินอยากจะเล่นนะคะ แต่เวลานอนไม่อ้อน แปลกมาก ซึ่งchihuahuaปกติเนี่ยจะต้องอ้อนคนหรืออ้อนเจ้าของนะคะ แต่เจ้าเนี่ยเวลานอนถ้าไปยุ่งไปแตะไปกอดเอาผ้าไปห่มหนีเลย ไม่ชอบนะคะ จะชอบแบบว่าอยู่ของเขานอนของเขาอยู่ของเขาคนเดียวนะคะ ไม่ต้องยุ่งกับฉัน ฉันโอเค นึกออกไหม โอเค ไม่ต้องยุ่งกับฉันนะคะ ส่วนน้องมาลาฟนะคะ ก็อาหารของมาลาฟนะคะ กินอาหารของหลายยี่ห้อนะคะ ก็จะมี Orijen นะคะ จะมี Acana ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกับ Orijen เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มี Canagan นะคะ มี Onat นะคะ ก็แล้วก็นมแพะบ้างเดือนละครั้งนะคะ แล้วก็ขนมเนี่ยมินจะให้แค่วันละหนึ่งครั้ง แค่ตอนช่วงเช้านะคะ ตอนเย็นไม่ให้ หรืออาจจะวันเว้นวัน แต่จะไม่ได้ให้ทุกวันนะคะ ไม่ได้บีบไซส์แต่อย่างใด ไซส์นี้เป็นของเขา เป็นธรรมชาติของเขาเลย เขาจะกินอาหารแค่ตอนช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็ช่วงเช้านิดหน่อย แล้วก็ช่วงเย็นทีเดียวนะคะ ระหว่างวันก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ นอนนะคะ แล้วยิ่งเวลาอากาศชื้นๆฝนตก เมอราฟก็ชอบนอนมาก จากปกติชอบนอนอยู่แล้ว ก็นอนได้อีกทั้งวันเลยจ้านะคะ เมอราฟก็จะอาบน้ำนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เวลาอาบของมิ้นก็จะลงแชมพู เดี๋ยวจะมาให้ดูนะว่าใช้อะไรบ้างยังไง เอ่อ แบบเคล็ดลับขนเงางามนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูในคลิปถัดๆไปแล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นหมาที่ใส่ชุดแล้วก็ไม่งอแง สามารถใส่ชุดได้นะคะ อ่ะมาโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์ตัวหน่อย นี่นะคะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ เวลานี้ก็คือเป็นเวลานอนของเขานั่นเอง ก็อาจจะได้เสื่องๆซึมๆนิดนึง อ๋อ เป็นเพศผู้ ลืมบอกไป เป็นเพศผู้นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็ต้อง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์ ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากแชร์ได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ อ่า เอ็นดู แล้วก็รักน้องเมอราฟนะคะ ยังไงก็จะทำคลิปน่ารักน่ารักแสนรู้ของเมอราฟให้ ให้ดูอีกแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีรูปมีคลิปมีอะไรออกมาต่างๆมากมาย ก็รอติดตามกันนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันมาได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นการแนะนำน้องเมอราฟเท่านี้แหละ อืม เป็นเหมือน sugar glider เลย bye bye นะคะทุกคน และก็เร็วๆนี้อาจจะมีน้องสาวของเมอราฟมาด้วย แต่ก็รอติดตามชมกันละกันนะคะ วันนี้ไปก่อน bye bye ปิดคลิปให้มามี่หน่อย <laughs> บ๊ายบาย